กศน.อำเภอไชยวานนะคะได้จัดพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2557 เพื่อให้ลูกศิษย์ได้ระลึกถึงพระคุณของครูอาจารย์ค่ะ เช้าวันนี้ที่ห้องประชุมกศน.อำเภอไชยวาน นายภูมิชัยราชพิษภักดีวิเศษ นายอำเภอไชยวาน เป็นประธานในพิธีไหว้ครูของกศน.อำเภอไชยวาน ประจำปีการศึกษา 2557 โดยนางสมจิตไทยอ่อน ผู้อำนวยการกศน.อำเภอไชยวาน นำคณะครูและนักศึกษากศน.ตำบลไชยวาน หนองหลัก โพนสูง คำเลาะ และนักศึกษาปวช.เข้าร่วมงาน กิจกรรมเริ่มจากพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ตัวแทนนักศึกษากล่าวนำสวดมนต์ไหว้พระ กล่าวคำไหว้ครู กล่าวคำปฏิญาณตน จากนั้นตัวแทนนักศึกษาจากกศน.ตำบลต่างๆ ได้นำพานดอกไม้ธูปเทียนที่ประดับตกแต่งอย่างสวยงามไปไหว้ครู เพื่อแสดงความเคารพ และถือเป็นการประกาศตนว่ายอมเป็นศิษย์ยอมรับคำชี้แนะสั่งสอน จากนั้นนายภูมิชัยในอำเภอไชยวานได้เจิมหนังสือใหม่ พร้อมกล่าวให้โอวาทว่าครูเปรียบเสมือนดวงประทีปเป็นแก้วส่องนำทางชีวิตให้ศิษย์ก้าวไปข้างหน้าสู่ความสำเร็จ นอกจากจะให้ความรู้ด้านวิชาชีพแล้ว ครูยังให้ความรักกำลังใจ ความมีศีลธรรมจรรยา และหวังที่จะเห็นลูกศิษย์มีความเจริญก้าวหน้า ขอให้ทุกคนคิดดี พูดดี ทำดี อนาคตก็จะดีไปด้วย อย่านำสิ่งไม่ดีมาเป็นตัวอย่าง เพื่อที่จะได้เติบโตเป็นพลเมืองดีของชาติกันต่อไปค่ะ
เมื่อไม่มีครูเป็นครูอาจารย์เราได้ หรือเป็นครู จะต้องมีพื้นฐานทางจิตใจซะก่อน
ทำบุญสร้างห้องสมุดช่วยกัน